ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้สิงห์อยู่บนที่ดินแปลง 180 ตารางวา ด้านหน้าคือหาดแหลมสนนะครับ เนื้อที่ที่ดินแปลงนี้ 180 ตารางวานะครับ นี่ครับวิวรอบๆ ด้านหน้าเป็นชายหาดติดทะเล บนเนื้อที่ 180 ตารางวา ด้านขวาเป็นถนนที่เข้ามาจากถนนเพชรเกษมตรงลงมาถึงตัวที่ดินเลยนะครับ และด้านหลังที่ดินก็เป็นทาง เข้าออกสาธารณะนะครับ ด้านหน้าที่เห็นคือเกาะทะลุนะครับ นั่งเรือข้ามฟากไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นี่คือชายหาดด้านหน้า เดี๋ยวไปดูน้ำทะเลนะครับว่าใสขนาดไหน โอ้คลื่นดีมากเลยครับ ดูน้ำทะเลนะครับ ว้าว เนี่ยครับหน้าหาด ด้านนู้นก็จะไป หาดบางเบิดนะครับ นี่ครับตัวที่ดิน ด้านนู้นก็คืออำเภอบางสะพานนะครับ เขาที่เห็น เขาแม่ลำพึงนะครับ ดูคลื่นลมทะเลนะครับ สวยมาก